มาทำอะไรคะ ฮะ มาขอมือหน่อย อุ้ยเก่งจังเลยค่ะ ฮะ ชื่ออะไรเนี่ย เราชื่ออะไร ชื่อ สาวแดงเหรอ สาวแดง ชิบะ <laughs> นะ เหมือนชิบะไหมเนี่ย เหมือนชิบะไหม เฮ้ย ก็มีส่วนคล้ายนิดนึงค่ะคุณแม่ <laughs> น่ารักจังเลย อ้าว อ้าว หนูเป็นใครมาจากไหน อ่ะสัมภาษณ์หน่อยเลย หนูเป็นหมาจรค่ะ หมาจรที่คุณแม่มาเลี้ยงไง โอ้ย ฟันสวย <laughs> หมาจรที่แม่มาเลี้ยงค่ะ หนูสวยแล้วเนี่ย หนูสวยแล้ว อ่ะดูหน้าดิ มาดูหน้าสวยๆดิ มาเลย นี่สวยจังเลย ลูกสาวใครเนี่ย อืม
เงินเดือนลูกชายก็ไม่ออกโอ๊ยจักอะไรไม่รู้สิ
อืม ไม่มีขี้เรื้อนแล้วนะ ขนก็สวย หน้าก็สวย